ท่านที่เข้ามาใหม่เชิญนั่งนะครับ ตอนนี้เรามีถ่ายทอดสดอยู่ด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมพร้อมๆกัน แล้วก็ ขอสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยครับเพราะตอนนี้เรามีถ่ายสดทอดสดไปทั่วโลกนะครับขอบคุณครับ ในใครที่มาในคอร์สปฏิบัติ ของสุรัตนธรรมซึ่งจัดมา 756 ครั้งแล้วใครเคยมาบ้างครับในยกมือครับ โอเคครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมาครั้งนี้ครั้งแรกในยกมือครับ โอเคก็ต้องสาธุกับทุกๆท่านนะครับทั้งที่เคยมาแล้วก็ไม่เคยมา ก็เป็นธรรมเนียมครับเพราะว่าเห็นจำนวนคนที่มาใหม่เยอะเลยนะฮะ ตัวผมเองชื่อสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ ผู้ก่อตั้งสุรัตนธรรมสถานและก็คลินิกรักษาฟรี1 บาท หรือชื่อว่าคลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะครับ ซึ่งเปิดมา 20 ปีแล้ว ส่วนการจัดคอร์สปฏิบัติธรรมที่ผ่านมา 756 ครั้งนี้ครั้งที่ 757 แล้วก็เดือนกรกฎาคมก็จะเป็น 758 นะครับ ส่วนอันนั้นเราจะประชาสัมพันธ์กันไป ในเฟซ นะครับท่านก็ไปติดตามได้ ตัวผมปัจจุบันอายุ 65 มิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนเกิดของผมก็จะเป็น 66 ถามว่า 66 ก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง คนเราพออายุ 60 เขาไล่กลับบ้านแล้วผมไม่ต้องทำงานแล้ว หมดประสิทธิภาพ เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เขาไล่เรา เพราะอะไรหลายๆคนทำงาน นะเราก็อยู่กับงานอยู่กับการจนเราไม่มีเวลาอยู่กับกายกับใจของเรา นะ อันนี้เดี๋ยวเรา มาคุยในสิ่งที่ทำไมเราต้องปฏิบัติ อาชีพของผมผมเป็นนักธุรกิจนะครับ ก็ทำบริษัทส่งออกแต่ก่อน มีกิจการโรงแรมกิจการอพาร์ตเมนต์อีก7แห่ง มีตึกในย่านข้าวสาร แล้วก็ย่านอื่นๆในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่กิจการหลายอย่าง นั่นคือรายได้ที่สุจริต และนำมาในการเปิดคลินิกนำมาในการจัดคอร์สปฏิบัติ นำมาในโครงการหลายๆอย่าง โครงการสุรัตนธรรมทายาทโครงการสุรัตนธรรมธรรมนุเคราะห์ ทายาทก็คือ จัดปฏิบัติธรรมให้กับเด็กๆนะ ให้ทุนการศึกษาด้วยสำหรับเด็กที่เรียนดีแล้วก็ยากจน ส่วนสุรัตนธรรมทุกเคราะห์ก็อย่างเช่นเรื่องโลงศพ เรื่องผู้ป่วยติดเตียง วีลแชร์แพมเพิร์ส ทำมาก็ ก่อนที่ผมจะ มาปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ ส่วนตัวผมเองก็เคยบวชมาแล้ว2 ครั้งนะครับที่วัดเหมยง โดยมีพระอาจารย์สุรศักดิ์ ท่านเป็นพระที่บวชให้กับผม ปัจจุบันผมก็ดำรงตำแหน่ง เป็นประธานมูลนิธิสุปฏิปันโนของวัดเหมยง นะครับแล้วก็ เป็นอุปนายกสมาคมบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย ก็เป็น หัวโขนทางโลกนะครับแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราสามารถไปช่วยคนได้ นะครับอันนี้ก็ ประวัติย่อๆนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัย ทำไมต้องเล่าประวัติ ก็เพราะว่าหลายท่านยังไม่ทราบ บางครั้งท่านมี question mark ในใจคุณเอาเงินมาจากไหนคุณฟอกเงินหรือเปล่าคุณเปิดคลินิกเพื่ออะไรเพื่อหน้าตาหรือเปล่า นะ ดังนั้นเราก็ต้องบอกที่มาที่ไปเพื่อท่านจะได้เข้าใจ นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่า จุดประสงค์ ทุกๆท่านมาที่นี่ ผมในฐานะเจ้าภาพ คำว่าเจ้าภาพของผมเนี่ยไม่ใช่เป็นการรวมตัวให้ท่านมาปฏิบัติเท่านั้น ทุกๆคนมีความ คิดที่แตกต่างมีฐานะที่แตกต่างมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างแต่ ทุกคนก็อยากจะแก้ทุกข์ อันนี้เราพูดถึงมองถึงบุคคลทั่วไปนะครับฆราวาสทั่วไปทุกคนก็ทุกข์ ทุกกายทุกใจ ทุกข์กับการทำมาหากินทุกข์กับครอบครัว มีสามีมีภรรยาก็ไม่ได้ดังใจมีลูกก็ไม่ได้ดังใจ แน่นอนครับ จะได้ดังใจเราได้ยังไงแม้แต่บางทีใจเราตัวเราเองมันยังปรุงแต่งเลย มันก็ไม่ใช่ใจเราเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวอิจฉา เดี๋ยวหมั่นไส้ใครมา พูดอะไรไม่เข้าหูนิดนึง หรือว่าตาเรากระทบรูปคนที่เราไม่ถูกใจเราก็โกรธเขาละ เราบังคับเราเองได้ไหม เราอยากจะเป็นคนดีแต่บางครั้งจิตเราอ่ะมันเป็นอกุศลน่ะ เมื่อจิตเกิดอกุศลเราก็ทุกข์ ทุกข์กับอดีต อดีตที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้ว ทุกข์กับอนาคตที่ก็ยังไม่เกิดอาจจะไม่มีชีวิตจนถึงวันนั้นก็ได้ ดังนั้น ที่เรามาปฏิบัติธรรมเพราะสิ่งนี้ ถ้าเราปฏิบัติธรรมสิ่งอันดับแรกที่เราคือความกลัว กลัวจะทำผิดกลัวทำบาป จิตที่มันเป็นอกุศล เราจะได้เรียนรู้ว่าขณะเราปฏิบัติเนี่ย เราอยู่เราได้สมาธิเมื่อเราได้สมาธิปั๊บ เราจะรู้แล้วว่าจิตเราคิดทั้งกุศลอกุศล ตากระทบรูปหูกระทบเสียง มองเห็นคนข้างเคียงรู้สึกหมั่นไส้ละ บางทีเรานั่งตรงนี้ แล้วเขามานั่งที่ของเราเราเกิดความไม่พอใจ เราก็คิดอกุศลแล้วเนี่ยไม่มีมารยาทเลย ฉันนั่งก่อนคุณทำไมคุณไม่แย่งที่ฉันนั่งอะไรเรื่องต่างๆนะครับดังนั้นการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อผู้หนึ่งผู้ใดเพื่อตัวเราเอง เรารักษาศีล คนที่ไม่ทุกข์คือตัวเรา ถ้าเราสังเกตบางครั้งเราทำอะไรผิดพลาดในอดีตเนี่ย เราทุกข์ไหมทุกข์ กลัวเขารู้ กลัวว่าความผิดพลาดของเราจะมีคนมาเปิดเผย ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวเสียชื่อ นี่คือความทุกข์ ทุกข์จากลูกเราไม่ได้ดั่งใจอยากให้เขาได้ดี เขาก็ไม่ได้ดั่งใจเรา มีสามีมีภรรยา เราห่วงเขาเราเที่ยวพร่ำบ่นเขา เขาก็ไม่เห็นความหมายของเรา บางทีก็นอกใจเรา ใช่ไหมครับทุกคนมีความทุกข์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าถึงว่าทุกข์เราต้องเรียนรู้ทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ดังนั้นเนี่ยเรามาปฏิธรรมวันนี้เราไม่ได้ใช่เพื่อคนอื่นนะครับเพื่อตัวเราเอง ผมจัดคอร์สให้ท่านเนี่ย เป็นเจ้าภาพให้ท่านนั่นหมายความว่า ค่าน้ำค่าไฟค่ารถ ค่าครูบาอาจารย์ค่าการเทศ ค่าสถานที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อย่างที่บอกเหตุผลคนเราแต่ละคนความโชคดีแตกต่างกัน ฐานะแตกต่างกัน การใช้จ่ายของแต่ละคนแตกต่างกัน ดังนั้น ความแตกต่างกันมันมีอยู่แล้ว แต่ทำอย่างไรทุกคนสุดท้าย คุณก็ทุกข์อยู่ดีถึงคุณรวยขนาดไหนคุณก็ทุกข์ คุณจนขนาดไหนคุณก็ทุกข์ คนรวยอาจจะว่าคนรวยอาจจะโชคดีหน่อยทุกข์น้อยหน่อยแต่ทุกข์ไหมทุกข์จริงๆแล้วมันทุกข์ทั้งนั้นแหละครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องเข้าห้องน้ำทุกข์ไหมทุกข์ต้องอาบน้ำแปรงฟันไหมก็ต้อง ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันก็ไม่ได้ เหม็นกลิ่นตัวเองกลิ่นปากตัวเองไปใช้ชีวิตในสังคมก็ไม่ได้อยู่กับเขาก็ไม่ได้ มีลูกก็ไม่ได้ดังใจมีสามีก็ไม่ได้ดังใจมีภรรยาก็ไม่ได้ดังใจ ทำงานกับเขาก็มีคนเกลียดมีคนอิจฉา หมั่นไส้บ้างน้อยเนื้อต่ำใจบ้างอกหักรักคุดบ้าง ทุกคนนะครับมีทุกข์ทั้งนั้น วันนี้ใครที่อายุ70ขึ้นไปเนี่ยยกมือครับ โอ้สาธุครับ คนที่จาก60กว่าขึ้นไปเนี่ยยกมือครับ สาธุก็ไม่น้อย จาก50กว่าขึ้นไปถึง60เนี่ยยกมือครับ โอ้เยอะครับ จาก40ขึ้นไปจนถึง50เนี่ยยกมือครับ โอ้สาธุมีอยู่4ท่าน จาก30ถึง40มีไหมครับ ไม่มี มีพนักงานผม นะครับ พนักงานผมนี่เขาก็ปฏิบัติเหมือนกันนะ แต่อย่างว่ามีข้อยกเว้นตรงที่ว่าบางที เวลาทานอาหารก็อาจจะต้องทานมื้อเย็นอาจจะรักษาศีลแค่7ข้ออะไรทำนองนั้นนะครับ ดังนั้นคนเราเนี่ย ความทุกข์เกิดขึ้นกับทุกคน อย่างวันนี้ ท่านมาที่นี่ ท่านมาเพื่ออะไร ท่านมาแก้ทุกข์ทางใจ ถามหน่อยครับว่า ในเมื่อเราทุกข์แล้ว เราอยากเกิดอีกไหม อันนี้ถามตรงๆนะครับไหนใครไม่อยากเกิดเนี่ยยกมือขึ้นเอาจริงๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาตามใครนะครับใครไม่อยากเกิดยกมือขึ้นครับอ๋อก็มีแค่สักประมาณ 40% นะบางคนที่ยังไม่ยกบางคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้ยังไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไร เพราะทุกวันนี้เราต้องมาขัดเกลา ถูกไหมครับผมเองก็ขัดเกลานะ ผมบอกท่านเลยผมจัดคอร์สนี่เพื่อตัวผมเอง แต่ผมอยู่บ้านผมขัดเกลาในที่บ้านอยู่ที่ทำงานผมขัดเกลาในที่ทำงาน ผมประชุมผมขัดเกลาในที่ประชุมขัดเกลาตัวเอง มีสติรู้เนื้อรู้ตัว อยู่กับคำพูด อยู่กับจิตไม่ฟุ้งซ่านอยู่กับสิ่งที่ต้องทำอยู่กับงานที่ทำ ล้างจานไปเราก็ดูกายดูใจไป นะขณะที่เราปฏิบัติธรรมหรือขณะที่เราทำงาน จิตเราคิดอะไร เกิดมีใครมาทำให้เราไม่พอใจเนี่ย เราจะรู้ทันทีถ้าท่านปฏิบัติแบบแก่กล้านะท่านจะรู้ว่า จิตเราเนี่ยมันคิดอกุศลละ คิดไม่พอใจเขาละ นะ ใช่ไหมครับบางทีท่านขับรถคนมาตัดหน้าท่าน เราก็ด้วยความเผลอเลอบ่นนะต่อว่าเขาละ แต่พอเราคิดได้เอ๊ะจิตเราคิดอกุศลเนี่ยตัวเราเกิดตัวผู้รู้พอเราเกิดตัวผู้รู้ปั๊บเราไม่ตำหนิเขาอ๋อ เราเนี่ยปากไม่ดีจิตไม่ดีไปตำหนิเขา ในรถนั้นอาจจะพ่อแม่เขาอยู่หรือเปล่าเขาพาพ่อแม่ไปโรงพยาบาลไหม เขาเลยมีความจำเป็นต้องตัดหน้าเราคือทุกอย่างอยู่ที่จิตครับ นะ จิตเนี่ยสำคัญมากจะสุขจะทุกข์อยู่ที่จิตของเรา ดังนั้นผมจัดคอร์สปฏิบัติผมก็ มาดูแลจิตใจผม แต่ถ้าผมไม่ได้จัดคอร์สผมก็ต้องดูแลจิตใจผมทุกวันทุกเวลา ทุกครั้งตัวรู้สำคัญนะถ้าเรารู้นี่เราไม่ใช่ไปรู้ในจิตใจคนอื่นนะครับ เราจะไม่ไปตำหนิใครเขา ไม่ต้องไปตำหนิเขาแล้วว่าเขาไม่ดีเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ฉันคุณทำอย่างนี้ไม่ถูก เราจะเป็นผู้จัดการ <laughs> บางทีเราไปวัดนะครับเราเห็นทางวัดโน่นนี่ไปวัดโน้นแหมทำไมไม่สะอาด ทำอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของวัดเนี่ย ทำอย่างกับตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการตำหนิเขาไปเรื่อยไม่ได้นะครับ อันนี้เท่ากับเราสร้างอกุศลให้กับตัวเรา อะไรที่ทำบ่อยๆมันฝังลึกในสมองเป็นร่องลึกของจิต ดังนั้นผมเชื่อมั่นทุกคนมาปฏิบัติ ส่วนใหญ่ ก็ต้องการที่จะแก้ทุกข์ทางใจ แต่ที่เรื่องที่สำคัญเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่อยากมาเกิดอีก ถามว่าผมฐานะยากจนไม่ใช่ ผมก็มีทุกสิ่งทุกอย่างไปต่างประเทศผมก็ไป อยากทานอะไรผมก็ทาน เพราะเราเป็นฆราวาส เราไม่ใช่พระภิกษุ เราก็ใช้ชีวิตประจำวันของเรา แต่เราเปิดปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดตัวผู้รู้ รู้ใจรู้กายของตัวเราเอง ว่าเราทำสิ่งนี้มันผิดไหมผิดศีลผิดธรรมไหมตำหนิเขาไหมพอใจไหมไม่พอใจไหม เราจะไปแก้ไขคนทั้งโลกเขาไม่ได้หรอกครับเราจะไปแก้ไขคนอื่นไม่ได้ แก้ไขที่ใจเรา ถ้าเราแก้ไขที่ใจเราเราอยู่ที่ไหนเรามีความสุขเรามาปฏิบัติธรรม คนเขาอาจจะทำด้วยความเผลอเลยเพราะมีอายุหรือเพราะความหลงลืมอะไรก็แล้วแต่ เราให้อภัยเขา คนที่สุขคือตัวเรานะครับ ผมว่าทุกคนเคยสัมผัสนะ บางทีเราทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่ง หรือบางทีเราเห็นคนยากจนซื้ออาหารให้เขาเนี่ย ข้าวกล่องหนึ่ง50 บาท60 บาทเอาให้เขา ก็ไม่ได้หวังให้เขาชมอะไร นมัสการครับอาจารย์ นี่นิมนต์กันนะครับนิมนต์นั่งก่อนนะครับ ดังนั้นความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ใจเราครับ พอท่านไป ให้อาหารเขาเนี่ย ท่านสังเกตที่ใจท่านเนี่ย ใจท่านฟู ท่านทำอะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่งเห็นคนเฒ่าคนแก่จะข้ามถนนใจหนึ่งก็กลัวๆกล้าๆพาข้ามดีไม่ดีเนาะ พาข้ามไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรานนนี่นั่นไหม สร้างภาพไหม แต่ถ้าเกิดเราพาเขาไปแค่เล็กๆน้อยๆพาคนแก่ข้ามถนน หรือลุกที่นั่งให้คนแก่นั่งถ้าเราดูใจของท่าน ท่านจะเห็นว่าใจท่านมีความสุข ความสุขมันหาไม่ยากเลย มันง่ายมาก แต่นั่นก็แค่คือบุญ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติธรรม นะครับการปฏิบัติธรรมเพื่อลดละตัวตน คำว่าอีโก้นี่สำคัญนะครับ อีโก้สำคัญอย่างไร ผมบอกท่านได้เลยนะครับว่าตัวผมเนี่ยไปอยู่วัดโพเจริญธรรม เพราะว่าต้องเร่งเวลานิดหนึ่งปกติแล้วต้องปฐมนิเทศแต่เนื่องจากว่ากว่าท่านจะเดินทางมาถึงก็ เลยเวลาผมก็มาช้า เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกกล่าวตรงนิดหนึ่งว่า ตัวผมเนี่ยไปอยู่วัดโพเจริญธรรมประมาณเมื่อเดือนที่แล้ว15 วัน ท่านรู้ไหมครับผมนอนไหน ผมนอนโรงจอดรถนะ ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง มีแค่ เขาเอาเหล็ก มาเชื่อม เป็นฐานที่ตั้ง ไม่มีฟูกนิ้วหรือ2 นิ้วมาวางนะ เขาเอาไม้อัดเขาเรียกแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาวาง แล้วพอวางไปเหล็กก็สั้นๆมันก็โค้ง เหมือนกับมันตกท้องช้างอ่ะ แต่ส่วนด้านข้างก็ตกเหมือนกัน มีแค่นี้ครับ มีเสื่อพื้นหนึ่งบางๆยุงก็เยอะ แมลงก็เยอะ เปิดไฟไม่ได้นะครับ แมงมันเต็มเลยเพราะไม่มีหน้าต่าง เขาไปจอดรถ อันนี้บอกท่านตรงๆต้องขอขอบคุณพระอาจารย์บุญเรือง แต่ตอนแรกผมเห็นผมก็เฉยๆนะในใจผมก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไรแต่รู้ว่าท่านให้นอนตรงนี้ก็นอนตรงนี้เพราะทุกทีเวลาไปทีก็ไปนอน ชั้นสองบ้างนะครับ สำหรับที่พระท่าน มีกุฏิข้างนอกแล้วเราไปนอนชั้นสองก็นอนกับพื้นเหมือนกัน แต่วันนี้ ท่านก็เมตตา คำว่าเมตตาของท่านคือท่านต้องการให้เราเกิดผัสสะ ให้เรานอนกินง่ายอยู่ง่าย ยุงก็เยอะมีแค่มุ้งอันเดียว แล้วคุณเปิดไฟเมื่อไหร่เนี่ยแมงเต็มไปหมดเลย แล้วเวลามียุงเข้าไปเนี่ยใช้เวลาในการไล่ยุงเนี่ย40 นาทีท่านคิดดูครึ่งชั่วโมงถึง40 นาที แล้วเวลานอนท่านทราบไหมว่า เราปฏิบัติ1วันเนี่ย12 ชั่วโมงนะ1วัน24 ชั่วโมงปฏิบัติ12 ชั่วโมง ปฏิบัติเข้ม เก็บมือถือ พระท่านก็เก็บมือถือเรา คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ กฎของวัดก็ต้องมีกฎของวัด คือพระอาจารย์ท่านเมตตา อยากจะให้เราได้ดีได้เห็นธรรมะ นะเพราะเราเห็นธรรมะแล้วเราก็จะพัฒนาตัวเราไปเองแก้ทุกข์ทางใจได้แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตนี้ มันน้อยนักมันสั้นนัก เราไม่สามารถถ้าเราหยับใดที่เรายังต้องมาเกิดเนี่ยมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรครับเกิดมาชาตินี้อาจจะมีเงินเกิดมาชาติหน้าอาจจะเป็นขอทานก็ได้ หรือเวลาขณะที่ตายเราจิตสุดท้ายเราไปคิดถึงลูกคิดถึงสามีคิดถึงภรรยาคิดถึงทรัพย์สมบัติหามาทั้งชีวิตมันตายเร็วนักหนอ65ตายแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันจะไปไหนล่ะครับมันก็ไปยึดเกิดตัณหาไปยึดมั่นถือมั่นกันโน่นกันนี่ไปหมด เมื่อคุณยึดมั่นถือมั่นคุณก็ไปไม่รอดอยู่ดี แล้วคุณมั่นใจหรือว่าคุณตายไปแล้วคุณจะไปสู่อบายหรือเปล่าคุณจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ใครจะรู้ ตราบใดที่คุณยังยึดมั่นถือมั่นอุปทานยึดกับทรัพย์สมบัติอุปทานไปห่วงลูกแม้แต่สุนัขห่วงสุนัข สุดท้ายคุณตายไปคุณก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นผมถึงบอกผมไม่อยากเกิดทุกวันนี้ผมไหว้พระรัตนตรัยนะครับ ผมขอนิพพานชาตินี้ ส่วนจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยแต่เราตั้งเป้าหมายไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นที่พูดมาเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ท่าน มาที่นี่ท่านต้องรักษากฎ เจ้าหน้าที่ผมจะเป็นคนคุมกฎนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่คุมกฎเจ้าหน้าที่ก็บกพร่องในหน้าที่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่จะเตือนคุณแค่2 ครั้ง ถ้าเตือนคุณ2 ครั้งแล้วถ้าคุณไม่เชื่อ ต่อไปคุณกับผมคงไม่ได้เจอกัน นะครับ ผมจะไม่ให้มาปฏิบัติในคอร์สผมแน่ เพราะอะไร เพราะว่า ท่านเสียสละเวลาของท่านเอง สำหรับผม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านอยู่แล้วท่านก็ไม่รู้จักผมบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเพราะผมอยากให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรม ที่นั่งของท่านมีเบอร์ติดอยู่คนไหนไม่มาปั๊บเจ้าหน้าที่จะรู้แล้วว่าคุณไม่ได้มา ที่นั่งที่เบาะเก้าอี้เวลาทานอาหารก็จะมีที่นั่งติด งวดนี้งดการพูดคุยครับ เพราะอะไร ก็อย่างที่ผมพูดมา15วันผมอยู่กับพระอาจารย์บุญเรือน ท่านบอกว่า3วันจะได้อะไร มาวันแรกท่านก็เพลียแล้วตื่นแต่เช้ามาเนี่ยท่านก็นั่งหลับในรถละ <laughs> ผมก็เพลียใช่ไหมดังนั้น เข้มนะครับงวดนี้ขอเป็นงวดเข้มไม่ได้ทำเพราะตัวผมนะ ทำเพื่อตัวท่านเอง นะครับงดการพูดคุย อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพอ พระอาจารย์ท่าน เทศจบเราก็ค่อยเอากระเป๋าไปเก็บ นะมือถือฝากไว้กับพนักงาน ผมไม่ใช้คำว่ายึด เพราะอะไรเพราะท่านก็รู้หน้าที่ของท่านแล้ว นะเจ้าหน้าที่เราจะเก็บมือถือของท่านจะดูแลมือถือของท่านนะครับ แล้วก็ มีนิดนึงครับที่ร้านค้าหลายท่านอาจจะเคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดหทัยนเรศนะฮะ ซึ่งงวดนี้ผมได้ตกลงกับทางวัดไปว่า ทุกๆคนจะไม่เข้าไปที่ร้านสวัสดิการนะครับ ยกเว้นเจ้าหน้าที่ นะเพราะต้องไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารหลายอย่าง นะ ทุกคนจะไม่เข้าสวัสดิการ นะครับทางวัดให้ความร่วมมือเต็มที่ครับท่านต้องการจะซื้ออะไรบอกเจ้าหน้าที่ไปซื้อให้ เจ้าหน้าที่มาบริการให้ท่าน ท่านมาปฏิบัติธรรมเจ้าหน้าที่ผมก็ได้บุญ นะ ดังนั้นเราจะไม่เข้าร้านสวัสดิการเพราะทุกครั้งเข้าสวัสดิการท่านก็จะเผลอคุยท่านไม่ได้ตั้งใจผมทราบแต่ท่านต้องเผลอ คุยนะครับ ต่อมาก็ วันสุดท้ายนะครับตอนเที่ยงท่านจะได้คืนโทรศัพท์ ในช่วงปฏิบัติธรรมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเก็บภาพให้ท่าน นะครับ ที่นอนเหมือนกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าผมลำเอียงหรือเปล่าเพราะเรามีกุฏหนึ่งนอนสองท่าน ผมบอกท่านได้เลย ผมดูที่อายุ คนที่สูงอายุที่สุดไล่ลงมานะครับตอนแรกจาก70ขึ้นไป กุฏไม่เหลือก็เลยเอาคนที่60 69ลงมา แต่จริงๆแล้ว70กว่าขึ้นไปนะครับ ตามเหตุตามปัจจัยนะครับเพราะว่า เรามาปฏิบัติธรรมขัดเกลากิเลสขัดเกลาตัวตน นะครับอันนี้สำคัญ แล้วก็ ถ้าท่านมีคำถาม อย่าไปรบกวนครูบาอาจารย์ครับเขียนครับ เราถ่ายทอดสดทั่วโลกต่างประเทศก็ดูนะครับ ดังนั้นเนี่ย คำถามเราจะเกิดประโยชน์ ถ้า ให้เจ้าภาพเป็นคนถามแทน นะครับแล้วเราจะเลือกวันสุดท้าย วันสุดท้ายนะครับวันที่5สุดท้ายพระอาจารย์ท่านเมตตาพระอาจารย์ทุกรูปที่มาวันนี้ท่านเมตตา เมตตามากๆอยู่ไกลถึงไหนอยู่สตูลก็มาอยู่กรุงเทพก็ยังมานะครับดังนั้นเราต้องใช้เวลาของเราเราเสียสละเวลาเราทิ้งลูกทิ้งหลานทิ้งบ้านช่องทิ้งสุนัข นะ และเรามาได้อะไรกลับไปถามตัวเองครับ ฝึกปฏิบัติธรรมฝึกตัวผู้รู้ให้รู้ในสิ่งที่เป็นกายและใจของเรา และนำไปขัดเกลาไปแก้กิเลสในตัวตนนะครับ ก็อย่างอื่นคงไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณและก็โมทนากับทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งผู้ชมทางบ้านทั่วโลกนะครับที่ดูรายการของสุรัตนธรรมขอบคุณครับ